สวัสดีค่ะ วันนี้สบายสบายบ้านนาอยู่บ้านค่ะ สิพาเฮ็ดกับข้าวค่ะพี่น้อง นางสิเฮ็ดปลาหมึกค่ะเนี่ย เห็นบ่ สิต้มจืดปลาหมึก แล้วก็สิใส่ผัก มีผักอีหยังในตู้เย็นก็สิใส่ เพราะว่าบ่ซื้อมาหลายค่ะ อันนั้นสิเป็น rödbetor กับสลัดที่ต้ม แล้วก็ฮากผักชี อันนี้ก็สิเป็นหัวแครอทค่ะพี่น้องค่ะ มาเฮ็ดกับข้าวนำกันเด้อจ้า วันนี้นางทำกับข้าวอยู่บ้าน สิไปนวดอีก 2 มื้อ นางก็สิเอาอันนี้ใส่ก่อน ใส่จักหน่อย โอ้ย มันแดง ใส่บ่ได้ สิต้มกินต่างหากดอกค่ะ สิใส่แต่ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวสิมาหั่นทีหลังดอก สิต้มจืดกิน เป็นตาแซ่บบ่คะ เบิ่งดูจ้ะ บ่มีหมู่กิน จักสิเฮ็ดหยังกิน แฟนก็บ่กินปลาหมึก เขาย้านปลาหมึก <laughs> เขาย้านปลาหมึก นางก็เลยสิต้มจืดกินค่ะ วัตถุดิบฉันก็สิมีพวกแนวใส่เฮาปกตินี่ล่ะจ้ะพี่น้อง ฮากผักชี ก็สิตำอันนี้ค่ะ ตำพริกไทยเนาะค่ะเนาะ มืดจักหน่อย ครกน้อยฉัน กำลังสิเก็บเฮือนเก็บซาน ซักผ้า มื้อนี้อยู่ก็ซักผ้า เก็บเฮือนเก็บซาน ผักอันนี้จะใส่ทีหลังค่ะ ก็สิพากินเนาะค่ะเนาะ สิพากินซดน้ำซดในไปซะละจ้ะพี่น้อง บรรยากาศข้างนอกเด้อค่ะเด้อ สิพาเบิ่งบรรยากาศข้างนอก ข้างหน้าต่าง เห็นบ่จ๊ะ ข้อยอยู่ตึกชั้น 6 เบิ่งอากาศข้างนอก ต้นไม้สีเหลืองเบิดต้นค่ะ เทิงเหลืองเทิงแดง นางมีดอกไม้อยู่บ้าน สิเก็บรวบรวมกัน ก็สิเบิ่ง เลขออกอยู่นำต้นอันนี้ดีๆ เด้อพี่น้อง เคยถูกอยู่จ้ะ เห็นเลข 7 วันนี้มี 7 แท้ 75 บ่ 5 73 พาเบิ่งเลขรอกับข้าวเนี่ย เห็น 75 เบิ่งเลขนำกันพี่น้อง เลข 7 เลข 5 <coughs> มันเห็นไหมคะ ก็บ่ได้ว่ามักตัวนี้เด้ ที่จริงมักเลข 30 530 53 50 สลับซื้อเลยค่ะ <coughs> นางพาเบิ่งดอกไม้บำรุงเขา ดอกไม้มันค่อยร่มรื่นไหมพี่น้องค่ะ หันมาเบิ่งกับข้าวเฮาจ้า กำลังฟดออกๆ อยู่เนี่ย ต้มปลาหมึกกินเล่นค่ะ เดี๋ยวนางสิปรุงกันเด้อ ใส่ละซ้อนของเมื่อกี้ นั่งอยู่บ้านซักผ้า ซักผ้า ปอกหมอน ปอกผ้าห่ม แม่อยู่บ้านหลายเดือนต้องซักไว้ ใส่ผงชูรส ใส่รสดีไปแล้วล่ะค่ะ ใส่หลายนัวหลาย น้ำตาลเยอะหน่อยนึงนะพี่น้อง ตัดรสมัน อันนี้กินแซ่บๆ เลย รสแบตตูนี่ค่ะ เห็นบ่ค่ะ ภาพมันแบบนี้บ่ มันสิออกดำๆ เนาะ เนี่ยค่ะ เบิ่งภาพทางนี้ ค่อยแกงค่ะ กรอบ มือจับก็แดง ซ้ำต้มกินเล่นแล้วพี่น้อง จักสิเฮ็ดหยัง บ่อยาก บ่อยากปานใด นี่ล่ะเขาเอิ้นว่าบ่อึดบ่อยาก บ่ต้องเว้าเวอร์เด้อพี่น้องเอ้ย กินบ่เบิดผู้เดียว ได้ละลายไว้แล้ว มันได้อยู่ในช่องแข็ง ก็สิเอิ้นพี่สาวมากินนำ ลาวก็บ่ว่าง ลาวเฮ็ดงาน พี่นางลาวเคยมานั่งกินเป็นหมู่ค่ะ วันหยุดลาว ร้านเพิ่นบ่มีหมอนวด หมู่เพิ่นอยู่ร้านนวดค่ะ เพิ่นเคยมาเช่าอยู่บ้านข้อย ใส่เกลือ ใส่ซีอิ๊ว ต้มจืด <coughs> พริกไทยใส่ไปเลย เอาให้หมดเลย กินผักเยอะๆ ทยอยกินผักให้หมด เดี๋ยวจัดสถานที่กินข้าวกันเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ก็มีหนังสือ สิซด ซด ซด อันนี้ข้อยก็สิต้มกินแทนผัก ต้มสิกัดง่ายๆ แน่ ก็สิเอาเขืองไปหั่นพร้อมเด้อพี่น้องเอ้ย ไปหั่นสู่เจ้ากิน ยกเขียงมาหั่นกินแซ่บๆ เทใส่ถาดนี่โลดค่ะมื้อนี้ แซ่บนัวอร่อยแล้ว ปิดแก๊ส เอามีดไปหั่น แก้วน้ำไปกิน ช้อนกับส้อมไป ช้อนมีแล้วตัวนี้ เนาะ มีดก็มีแล้ว ผู้ขาเป็นบ้า ยกไปแล้วเด้อพี่น้อง ไปต้ม ต้มกินแบบนี้เลยค่ะ ต้มกินจั่งซี้เลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งดูค่ะ จุดจุดจุด นี่ละ มากินเป็นหมู่กันเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ย ตาย โทษเด้อจ้ะ กล้องบ่ทันได้อันนี้ กินยาวๆ เลยค่ะ วันนี้วันหยุดของนางจะกลับบ้าน สิมากินกันแซ่บๆ นัวๆ มากินนำข่อยเด้อพี่น้องเอ้ย นั่งกินข้าวนำกัน เม้าท์มอยกันค่ะ ต้มปลาหมึกกินเล่น เป็นตาแซ่บบ่ มันก็ออกแดงๆ แล้วเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าปลาหมึกมันมีอันนี้ แซ่บอยู่เด้ แซ่บอยู่เด้จ้ะพี่น้อง สิฮ้อนบ่ ซดน้ำซื่อๆ ดอกค่ะ ตัวเขาลงท้อง แต่แซ่บบ่ค่ะ เขาเอิ้นปลาหมึก ปลาหมึกหยังก่อ พี่สาวลาวว่าปลาหมึกกรอบ ต้มโดนแน่มันอยากเหนียวแม่จ้ะ น้ำก็บ่ได้อาบ แปรงแต่ฟันล้างแต่หน้า ซักผ้านะคะ กินจักหน่อยแล้วเดี๋ยวสิลงไปเอาผ้าปั่นไว้อยู่ข้างล่าง แฟนเราหยุดงานเรากำลังมา ผัดพริกแกงหมูไว้ให้เลา เมื่อวานนี้ ผัดพริกแกง ไปจับเพิ่นหัวเท่านั้น เย็นแล้วล่ะ ร้อนอยู่ เนื้อขาวจุนพูนอยู่พี่น้องเอ้ย แพ็คนี่สองแพ็ค 225 มั้ง ลูกชายเขาซื้อมามื้อนั้น มื้อกินกั้งกันนะคะ ลูกชายหล่า ซดน้ำนัวๆ นัวอยู่เด้พี่น้อง ข้อยใส่เกลือใส่รสดี น่ากินมาก หนวดปลาหมึกยาวๆ แต่กินหลาย แซ่บๆ มากินนำข่อยเด้อค่ะ แซ่บหลาย นัวหลาย มาเด้อพี่น้องป้องปาย กรุงเทพฯ กรุงไทย อยู่ซุหม่องซุบ่อน ซุมุมซุแก่ มากินนำสบายสบายบ้านนา ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เลยค่ะ ช่องน้อยๆ ทำสถิติให้ฮอด 1,000 ก่อนสิฮอดถึง 1 ปี พุ้นละ เมษา ไปเมือบ้านค่อยเปิด มื้อใดถ่ายก็ถ่าย มื้อบ่มีเวลาก็บ่ถ่ายค่ะ ต้องกินอีหลี ซดน้ำร้อนๆ มันจักเมื่อยดี แครอท นัวรสดี รสชาติเขา นัวรสดี แล้วก็หอมปลาหมึก ปลาหมึกกรอบ แล้วก็นัวซีอิ๊ว รสดี ผงชูรส น้ำตาล กระเทียม เอ้ย ไม่ใช่ พริกไทยค่ะ ขอบคุณนะคะ เราจะกินอีก มันยาวแล้ว กดไลค์กดแชร์หลายๆ ค่ะพี่น้อง กดรัวๆ ต่อ EP 2